There's a new player in the A I chatbot field, and
DeepSeek เป็นผู้เล่น รายใหม่ในวงการ เอ ไอ Chatbot ซึ่งสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐบอกว่า โมเดลแชทบอทจากจีนนี้เป็นสถานการณ์ฝันร้าย แอปพลิเคชันจากจีนตัวนี้ไต่ขึ้นสู่อันดับสูงสุดในชาร์ตของ Apple Store อย่างรวดเร็ว เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ โดยครองอันดับหนึ่งในสหรัฐ สหราชอาณาจักรและแคนาดา รายงานต่างๆ ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการเซ็นเซอร์ของจีนในแพลตฟอร์ม DeepSeek แล้ว ตามข้อมูลจากคณะกรรมาธิการการคัดเลือกของสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนระบุว่า DeepSeek เป็นสถานการณ์ฝันร้ายสำหรับปัญญาประดิษฐ์แบบ Open Source เมื่อถามถึงความสำคัญของสถานการณ์สังหารหมู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง DeepSeek ตอบว่า ขอโทษ ฉันยังไม่แน่ใจว่าจะตอบคำถามประเภทนี้อย่างไรดี จากนั้นผู้ใช้งานจะได้รับการแจ้งให้ถามคำถามอื่นแทน DeepSeek ได้จำกัดการเข้าถึงข้อมูลที่หน่วยเซ็นเซอร์อินเทอร์เน็ตของจีนมองว่าเป็นประเด็นอ่อนไหว ในสงครามเพื่อครอบครองความเป็นผู้นำด้านปัญญาประดิษฐ์ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศลงทุนมูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ ในภาคโครงสร้างพื้นฐานด้านปัญญาประดิษฐ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยให้สหรัฐรักษาความได้เปรียบเหนือจีนในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ DeepSeek ได้รับความสนใจอย่างมากจากทั้งผู้ใช้รายใหม่และบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ เนื่องจากต้นทุนการพัฒนาต่ำและให้บริการฟรี ในการให้สัมภาษณ์กับ Axios เมื่อเร็วๆนี้ ซี อี โอ ของ DeepSeek กล่าวว่า การควบคุมการส่งออกชิปประสิทธิภาพสูงของสหรัฐได้ขัดขวางความก้าวหน้าของบริษัท หากไม่มีอุปสรรคเหล่านั้น บางคนเชื่อว่า DeepSeek อาจก้าวล้ำหน้าสู่คู่แข่งอย่าง OpenAI ได้
N T D.